สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เกษตรกร อ่าเกษตรพึ่งตนครับผมกับมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาเจอ ฟาร์มพี่ของพี่แพะของพี่แกเนาะครับเนาะว่าสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอันนี้ฟาร์มนี้บ่เคยได้ถ่ายทำจักเทื่อพี่น้อง แต่ว่าแพะเพิ่นก็มีหลายครับผมประมาณห้าสิบหกสิบตัวนี่แหละครับผมแต่ตัวน้อยหลายครับผมกำลังออกลูกใหม่มาหลายครับผม อันนี้ก็เป็นฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้วล่ะครับผมเพิ่นย้ายออกมาจากบ้านครับผมย้ายออกมาจากบ้านแล้วก็เลยอ่าย้ายมาอยู่ทุ่งนาเนาะครับเนาะมาอยู่สวนเพิ่นครับผมแล้วลองไปถามสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นการเลี้ยงแพะเพิ่นเป็นจังไดเนาะครับเนาะแล้วก็เป็นมาจังไดจังมาหาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะแต่ก่อนพี่เพิ่นก็เป็นสร้างสร้างสอมเนาะครับเนาะพอมาสร้างสอมแล้วเราเพิ่นพอดีเห็นเห็นแพะ เห็นคนเลี้ยงแพะหลายเพิ่นก็เลยหันมาเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะแล้วเพิ่นก็เลยย้ายมาอยู่ทางทุ่งนาเพิ่นครับผมเดี๋ยวเรามาสอบถามเพิ่นนะครับผมว่าเพิ่นซื้อจังไดเนาะ เบิ่งก่อนน้องเบิ่งบรรยากาศของเพิ่นกันครับผมนี่เบิ่งคอกแพะเพิ่นครับผม นี่ คอกแพะเพิ่นก็ใหญ่พี่น้องเห็นบ่บรรยากาศเพิ่น ตอนนี้เพิ่นกำลังให้อาหารอยู่พี่น้อง อืม ให้อาหารเนี่ยโอ้โห ให้อาหารยังคักเลยพุ่นครับผม อืม พุ่นแล่นกันเต็มเลยพุ่นเห็นบ่ พุ่น เพิ่นกำลังให้อาหารอยู่เนาะ พุ่น เพิ่นกำลังให้อาหารแพะอยู่พี่น้อง พุ่นแล่นกันกินปุ๊บ เห็นบ่ อืม เพิ่นกำลังให้อาหารอยู่เพิ่นคอกเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นคอกเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งอ่าเพิ่นตอบเพิ่นให้อาหารก่อนพี่น้องครับผม แพะเพิ่นก็มีหลายครับผมตัวน้อยก็มีหลายเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้เดี๋ยวเพิ่นให้เบอร์โทรทีหลังเนาะครับเนาะ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้ว่าเพิ่นจะขายแพะบ่เนาะครับเนาะราคาเพิ่นขายเนาะตอนนี้บ่มีขายอาหารเอาตอนหน้าเพิ่นอาจจะขายเนาะครับเนาะก็เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงแพะเนาะก็เปิดเบิ่งได้ตามช่อง YouTube ของเกษตรพึ่งตนนะครับเด้ออ่าเบิ่งก่อนครับผม อืม นี่คอกเพิ่น เบิ่งคอกเพิ่นบรรยากาศ อืมเพิ่นให้อาหารเนาะครับเนาะ อืม เหยียบกันแล้วมั้ง เหยียบกันแล้วมึงจะท่าที่เหยียบกันแล้ว เออเหยียบตัวน้อยมันเหยียบตัวน้อย <laughs> เหยียบตัวน้อย ตัวใหญ่เหยียบตัวน้อยเว้ย
เขาพัดข้อเอายังมาฟันมือเลย
เออโอ้เขาทับคอเอา อืม
เขาพัดบอก
อืมเขาทับคอเอา อืมเขาทับคอเอาเนาะพุ่นเห็นบ่ เบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่งเพิ่นให้อาหารก่อนเนาะพุ่นกำลังอันนี้อยู่เบิ่ง โอ้ยแพะเพิ่นหลายพี่น้อง อืม ขึ้นไปกินข้างบนแล้วก็กระทับข้อด้วยเนาะ ตัวนี้ขึ้นมากินข้างบนด้วยก็ทับข้อห้องกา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 ก
ทีเรื่อยแล้ว
เออ แล้วก็ทับข้อเอา นี่เนาะ อ้าวสวัสดีเพื่อนก่อนสอบถามก่อนสวัสดีครับพี่
อ่า สวัสดีครับ
ครับผมซื้ออย่างเนาะครับผม พี่
ชื่อเหนอชื่อเหนอ
พี่ซื้อเหนือเนาะครับผม แพะนี่มันตั้งอยู่ไสเหรอพี่อันบอกพี่น้องเพื่อนแน่ฮะเพื่อนสนใจอยากมาเยี่ยม่ฟาร์มครับผม
โออยู คลองไต่เขื่อนพระปง
ของไต่เขื่อนพระโปร่งนะครับเนาะ อ่าเขื่อนพระโป่งอยู่อ่าบ้านละบอเนาะ
เขตระเบาะ ระเบาะ
อ่าอำเภอวัฒนาอ่าตำบล วัดหนองหนองฝายเนาะครับเนาะ
ทรงกุม
ตำบลสมกุ้มบ่โอ้อันนี้ตำบลสมกุ้มพี่น้องตำบลสมกุ้มเนาะให้อาหารมันนี่ยังนี่พี่นี่
โอ้ยอาหารนี่มีทุกรูปแบบ
มีทุกรูปแบบ
อือฮึ
มีทั้งข้าวโพดบ่
ข้าวโพดบ่มีท่านอันใดเอาอันนั้น
บ่ท่านได้เอานั่นกระถินก็ได้ไว้ที่
กินบ่เลือก
กินบ่เลือกเนาะครับผมอืมเลี้ยงแพะมาโดนแล้วพี่สอบถามให้พี่น้องแน่ครับผม
ปี ปีสามเดือน
สี่สิงหา
โอ้เลี้ยงฮอดปีคุณบ่เนี่ยโอ
ปี
สี่สงหาห้กสอง
ได้จำหน่ายไปเรื่อยๆเป็นบ่เนี่ยครับผม
จำได้เรื่อย
โอ้จำหน่ายเรื่อย ลูกอ่า พ่อค้าก็มาซื้อเรื่อยเนาะ
ซื้อเรื่อย
โอ้พ่อค้าก็มาซื้อเรื่อยจำหน่ายเรื่อยครับผม
ตายอีก
โอ้เลี้ยงปีนึงแสดงว่าก็สิมั่นคงอยู่ดีนะเนาะ ครับผมมันเลี้ยงดีกว่างัวกว่าควายบ่พี่
กะ ยังบ่เคยเลี้ยงได้ผมว่า
บ่แต่ว่าอันนี้ก็โอเคอยู่แม่นบ่
โอเคอยู่
ขายได้ตลอดเนาะ
ขายตลอด
ครับผมพ่อค้าก็เข้ามาเรื่อยอยู่เนาะ พ่อค้าฮู้ฮู้ฮู้จักฟาร์มอยู่บ่ครับฮู้อยู่มั้ง
หัวเนาะ
โอ้
โอ้ครับผมพ่อค้าฮู้จักฟาร์มอยู่ครับผม ให้อาหารมันครับผมนี่อาจจะจะเป็นเม็ดข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดแห้งอ๋อข้าวโพดแห้งมันก็กินบ่เนี่ย อ๋อเคยหูอยู่มันกินข้าวโพดแห้งนึกว่าแต่มันกินแต่อันต้นข้าวโพด อืมพี่น้องนี่เด้อนี่เป็นความรู้ใหม่พี่น้องนี่ ข้าวโพดแห้งมันก็กินครับผมนี่เม็ดข้าวโพดมันก็กินครับผมนี่
โอ้นี่กินจังซี่ตลอดบ่ได้ดอกเปลือง
โอ้เปลืองเนาะอืม
แล้วแต่บางบางโอกาส
บางโอกาสเนาะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆมีแต่ตัวท้องๆด้วยเผื่อท้องใหญ่ครับผม
อันนี้ข้าวโพดไม่ได้ซื้อก็เลยให้มันกินได้น่ะ
บ่ โอ้เขาบ่ได้ซื้อ
เออถ้าซื้อนี่หนาว
อ๋อ อ๋อ
เพราะก่อนให้เอาเอาอาหารนั่น เอาอาหารนั่นเอาข้าวโพดซับให้มันกิน
อ๋อข้าวโพดสับมันกินอืม ข้าวโพดสับมันกินต้นข้าวโพดเนาะ ครับผมอืมต้องกดจะผมถ่ายก่อนเด้อเบิ่งบรรยากาศมันก่อนพี่น้อง
ฮัลโหล เออ
นี่บรรยากาศมันเนาะโอ
อยู่ของแพ้นี่ล่ะให้นาง
้ โอ้โหเพิ่นให้ข้าวโพดมันกิน พี่น้องมันกำลังกินกันอยู่นี่
สวัสดีมาทำแม่มาทำแม่ลูก
อืมอืมเห็นบ่นี่
อันแต่ละเม็ดอยู่นี่แต่ละเม็ดอยู่นี่
นี่เด้อพี่น้องข้าวโพดเป็นเม็ดข้าวโพดครับผม
ฮะ
เม็ดข้าวโพดธรรมดาเฮาเนี่ยล่ะครับผมนี่
โอ้โหแล้วเห็นแตรถแต่ยังอยู่น่ะ
เอาโยนให้มันกินเลยครับผม
อืม
อืม
อืมอืมอืมมามามา
นี่ครับ มันบรรยากาศครับผม
เนี่ยข้าวโพดซับเนี่ยเขากำลังแก่อยู่น่ะ
บ่อ๋อมาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดสับครับผมมาเป็นได
ส่วนอันนั้นก็แปลงงาให้มันกิน
บ่อ๋อ ครับ
มีที่อยู่สิบสองไร่เนี่ยเลี้ยงแพะห้าสิบตัว
สิบสองไร่เนาะอ๋อสิบสองไร่เอาบอกพี่น้องเนี่ย
เออ <laughs> balance กันบ่ balance กันบ่ที่สิบสองไร่แพะห้าสิบตัว
มาละ โอ้ยอย่ามันก็ได้หลายเรื่อยๆเอาบ่ต้องซีเรียสเฮาก็ได้หลายเรื่อยเนาะ ได้ข่าวว่าเสียงัวมาเลี้ยงอยู่แม่นบ่
อันงัวกำลังจะมาอืม
นั่นพี่น้องมันจะเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะ
ของแพงท่านได้อันเฮ็ดได้ของงัวน่ะ
อ๋อเลี้ยงงัวพร้อมเลี้ยงแพะพร้อมเนาะคืออยู่ดอกเลี้ยงงัวนี่มันเป็นป่าหญ้าดีปลูกหญ้าหยังหญ้าในเปียบ่หญ้านั่น
หญ้าเนเปียหญ้าโอ้สารพัดหญ้า
อื
เอาทุกหญ้า
ม เอาทุกหญ้าเนาะโอ้ได้ที่ดีด้วยเนี่ย
อืม อืม
ที่ดีอยู่ พ่อก็ว่าได้ที่หม่องใดว่าซั่นพ่อก็บ่เคยหูจักเทื่อเนาะ
ที่หม้องนี้ละอันนี้ก็ราวสะพานน้ำเห็นบ่
โอ้แถวนี้ดี อ๋อเออเราสะพานน้ำ
อืม
อืมได้ที่ดีมากเลย นี่ล่ะมาถูกทางแล้วนี่มาถูกทางแล้วนี่ มาถูกทางแล้วนี่
มาถึงทางจังได๋เลี้ยงสองปีกว่าแล้วเนาะสิสองปี
เออ เลี้ยงอยู่ว่าจะมั่นคงหนูจ้ะนี่ เบิ่งเบิ่งอันนี้ อันนี้ข้าวโพดมักบ่พี่นี่
อันนี้ข้าวโพดซับไอ้นี่ข้าวโพดซับมักใส่กระสอบไว้
อ๋ออันมักเขาได้ใส่หยังบ่ครับใส่
บ่บ่ได้ใส่หยัง
ให้มันเหี่ยวซื่อนี่บ่
เออให้มันหอมตัวเนี่ยมันหอม
อ๋อ อ๋อเขาบ่ได้ใส่กรอกน้ำตาลนี่บ่
บ่บ่ได้ใส่หยัง
อ้าว มันก็ง่ายจังซั่น <laughs>
ใส่ถุงอัดลมออกซื่อๆ
ใส่แต่ถุงอันบีบลมออกบ่ให้มันลมมันก็ให้มันกินได้
อ๋อ ผมก็นึกว่าแต่มันยาก มันบ่บูดบ่หยังไงเนาะ
บ่บูดแล้ว
เออพี่น้องมันข้าวโพดสับผมเพิ่นเพิ่นเพิ่นอัดใส่น้ำอันกระสอบไว้ครับผมพี่น้องเนี่ย เออเพิ่นหมักไว้ใส่กระสอบไว้โอ้มันก็ง่ายตัวนี่
เอามาจากบ้านตัวนี้ข้าวโพด
บ่อาทิตย์เลี้ยมันก็มาซื้ออยู่นี่ล่ะไปพุ่น
เออเออ
เออพี่อ้ายอันพี่พี่ชายมาซื้ออยู่นี่ไปอ๋อ เออมันหอมดีว่ะ เออเพิ่งได้กินหอมดีเว้ยอืม
เราจะใส่แป้งเราพร้อมเด้
เราโทโทบ่
<laughs>
มักใส่แป้งเราพร้อม
<laughs> ว่ามันสิเมาสิบ่ตีกันซะบ่แพะอย่ามาตีกันเด้ออันนี้ <laughs> เออหอมดีเนาะ
มันก็หอมเหลือหมัก โอ้แพ้กินเม็ดข้าวโพดหลายสิหลายเด้อ
ถึงว่าหลานบอกว่าเอาข้าวโพดเอาข้าวโพดอันอัดเอาข้าวโพดอัดเนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ว่าได้ไปให้งัวกินให้แพะกินน่ะนะเฮาก็บ่ฮู้เว้ยว่าจั่งใดเว้ย
นี่จะปลูกข้าวโพดให้มันกินเองเขาบ่ต้องซื้อเขา
เออแม่นนั่นแล้วนี่
อันนี้เม็ดข้าวโพดนี่มันอันลูกเอามาให้ฟรีตอนผุนแปลงเขาเขาเกี่ยวไป
อืม โอ้โอ้เพิ่นบ่อ๋อพี่น้อง นี่ข้าวโพดหมักครับพี่น้อง
อันนี้ข้าวโพดอันซื้อเขาตัวอะไรละพันเนี่ยข้าวโพดอันเนี้ยเอาเข้ามาโม่เอง
อืม บ่ อ๋อหมู่เอง
มักใส่
อ๋อ เห็นได้ฟังเพิ่นบอกว่าก็ไร่ละพันล่ะว่าซั่น
ไรละพัน
อืม
มีฝักอ่อนฝักหยัง
มีฝักอ่อนฝักหยังพร้อมเด้ได้
ฝักใหญ่
อ๋อ
ฮอดต้มไปพุ่น
อ๋อได้ฮอดต้มบ่ติ
ต้มกินได้ก็มี
เออ
อ๋อ
ไรละพันก็พอซื้อเด้
แม่นเขาปลูกตลอดบ่ว่าอยู่พู้นน่ะ
อันเขาปลูกตลอดอันนี้ก็จะปลูกเองเลยเด้นี่
ตลอดเลย
บ่ โอ้ถ้าปลูกตลอดก็ ถ้า
จะปลูกเฮ็ดของเจ้าของเองเขาบ่ต้องซื้อเขา
แม่น เออดี
ตกใส่หูนั่นก็ได้เฮ็ดมันค่อยง่ายนะ
อืม
เออนั่นล่ะ
โอ้แต่เราได้จั่งซี้กฐินเราก็บ่ต้องจำเป็นพอปานใดดอกเนาะ
โอ้ยบ่ต้องไปหาดอกอันกฐินนี่
เออ
เหนื่อย
เมื่อย
แม่นแหล้ว
หากฐินมาจนปีกว่าเกือบตาย
เออแหล้ว เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงถูกหลักนี่อันนี้จั่งซี้ก็ได้เลยนี่ พอเบิ่งแล้วเออมันก็จัดการมันก็ได้ง่ายดีมันก็อยากให้เราบ่ต้องเมื่อย
ไปอย่ารังแกกันลูก
นี่โอ้
อย่ารังแกกัน
ก็ทีนี้ต้องจ่ายค่าน้ำมันซุมื้อเนาะก็ตัดมันบ่คุ้มเลยรถจะพังอันนี้
แม่นแม่น
เห็นหลานไปตัดที่โรงรถก็พังอันนี้โอ้ นี่พี่น้อง
แต่มันก็เว้าตามที่จริงเลี้ยงแพะมันดีกว่าเลี้ยงไก่นะเลี้ยงไก่เนี่ยมันต้นใช้ต้นทุนสูงเพราะว่าเคยเลี้ยงมาแล้วเนาะ
แม่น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  แม่น แม่นผมก็ว่านั่นล่ะเรื่องแพะนี่ล่ะมันเป็นทางการนี่ อยู่ในอยู่ในช่องนี่ แพะทุกใดเขารู้จักเบิดเลยจากโคราชโคราชแพะโคราชโคราชนี่เบิ่งแล้วเขาอัปมาเป็นเพื่อนฝูงกันเต็มเลยเพราะว่ามีคนเลี้ยงแพะหลายแหม
แม่นแม่นแม่น
เออมีคนเลี้ยงแพะหลายก็คิดว่าอู้ แพะนี่มันคือเจ้าเข้าท่าแท้ว่าว่ะเออว่ะที่แรกก็มองข้ามๆไปหั้นนะ
อืม
มองผ่านไปพอพอเบิ่งแล้วโอ้โฮว่ะ มันเข้าท่านี่หว่า
แพะแพะดีอยู่เพราะเพิ่น
เออเบิ่งอะ
ตอนแรกบ่เชื่อเดะอันเลี้ยงเพราะเพราะว่ามักเดะตอน
เออเออ
บ่ได้คิดว่าอั่นจะเป็นรายได้ดอกเดะเลี้ยงเพราะว่าชอบมันมันน่ารักดีว่าซั้นเอาไปเอามามันเป็นรายได้เดะ
เออ ครับผม เป็นรายได้เลยเนาะนั่นเห็นบ่พี่น้องฟังเด้อครับเด้อเห็นบ่เพิ่นก็เลี้ยงมา
อืม เลี้ยงซะว่าเออมันน่ารักมันก็ดีกว่าอันนี้ว่าซั้นที่นี่เอาไปเอามาโอ้มันเกิดรายได้เนาะ
อืม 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 เกิดรายได้
แต่เลี้ยงแพะมานี่ แต่ปีหกสาม
บ่
ได้แปดหมื่นแล้วเดะ
โอ้ได้แปดหมื่นแล้ว
เออ
โอ้โฮ
มาอยู่นี่ ปีหกสี่มาอยู่นี่ได้เพิ่งได้ขายสามตัว
บ่
ได้ห้าพันแปดแค่นั้นล่ะ
โอ้
เพราะว่ายังบ่ทันขาย
เออบ่ทันขายเนาะ
อืมเก็บไว้ก่อน
เราก็อยากสะสมไว้ก่อนเนาะแต่ตัวนี้มันราคาขึ้นนี่แม่นบ่
ราคาขึ้น
เออแต่กี้ละโลละร้อยยี่สิบเดี๋ยวนี้ร้อยห้าสิบแล้วเห็นบ่นี่
เออแม่น
มันขึ้นไปเรื่อย นี่พี่น้องเห็นบ่ครับผม พี่น้องมือใหม่เด้อครับเด้อตัดสินใจได้เลยครับผมว่าเลี้ยงแพะนี่มาตรฐานครับผม
ก็เลยว่ามันดีกว่ากัน
แล้วก็เป็นงานที่ บ่ค่อยหนักครับผมแล้วก็อาหารเราก็ให้กินอาหารหลากหลายครับเนาะบ่แม่นว่าเราจะตัดแต่กฐินกินอย่างเดียวเนาะ มันมีทั้งเอ่อหญ้าก็ได้
ยา เออ แปลงยาอยู่
เออแปลงหญ้าก็ได้
วิทย์ทิงเกอร์
ข้าวโพดหมักก็ได้เนาะได้เบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง มันเป็นเส้นทางอีกอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ ผมว่าอันนี้ก็เลี้ยงอยู่ตามบ้านเราก็ได้แต่ว่าอยู่ตามทุ่งนาเรานี่ก็ได้ครับผม นี่มาตรฐานครับผมนี่ แต่ว่าตัวน้อยหลายเนาะ
ตัวน้อยหลาย
เออไปฟาร์มใดก็มีแต่ตัวน้อยหลายวะช่วงนี้ตัวน้อยหลายมันกำลังออกอยู่อืม
มันเพิ่งออกได้ เดือนกุมภาพันธ์
เออ ไปฟาร์มนั่นก็เพิ่งออกเพิ่งออกเมื่อวานวันก่อนสองเมืองนี่ออกออกลูกแฝด ฟาร์มนั่นออกลูกแฝดอยู่ครับผม
นอนอยู่ในนั่นก็มีเพิ่งออกหมู่วันที่สิบเอ็ด
มือ เมื่อวานนี่
บ่
เมื่อวานนี่ก็ออก มือก้อนไหมมือก้อน
บ่มันกำลังออก อืม โอ้หอมดีตัวละเนาะคือจั่งเหล้าสาโทไว้เดะ
เออหอม
<laughs>
หอมยังว่ามันหอม
เออว่ะ
ตอนแรกก็ย้านมันบ่กินเด้เอาไปมาลองซื้อเขามาเบิ่งซื้อเขาโลสามบาท
มัน เออ บ่
เอามาให้มันกินเบิ่งเอ้ยมันจะกินบ่ว่าเอาไปมามันเกลี้ยงเลยบัดทีนี้
อื ม บ่เออเขาได้ใส่อิหยังบ่นี่บ่ได้ใส่อิหยังบ่
บ่ได้ใส่หยัง
ฮ้วย
เฮ็ดเองโม้เองหมักเอง
ฮ้วย ก็มาใส่ถุงสิบ่เนี่ย
เออ
โอ้พี่น้องบ่ท่าวะ มันบ่มีถุงอันอันนี้ใส่พลาสติกพลาสติกใส่บ่
บ่บ่บ่ใส่
ว้าว โอ้พี่น้อง
ถ้าเราเอาไว้โดนเราก็ต้องใส่ถุงพลาสติกล่ะว่าพื้นน่ะ
อ๋ออันนี้มันเก็ดมือประมาณเจ็ดมือเนาะหกเจ็ดมืออ๋อพี่น้อง
เออ เออ
เออเพิ่งหูดินี่
อันนี้ก็ขนให้มันกินนี่ย้านแพะบ่งามเนาะขนให้มันกินว่าซั่น
เออ โอ้เบิ่งนี่ก็งามแล้วนี่
เออ
โอ้แต่ว่าเบิ่งนี่ก็ท่าวะบ่ต้องไปหากฐินเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกเลี้ยงอยู่บ้านมันแออัดดูฝุ่นก็ฝุ่นย้ายมาเพิ่งย้ายมาได้อั่นหว่างเดือนมกรานี่เนาะ
อืมอืมอืมเห็นละ อืมเห็นแต่พ่อบ้านล่ะดีเลี้ยงอยู่บ้านล่ะว่าซั่นว่าสิไปเบิ่งที่ใดก็บ่มีเวลาจักเทื่อนะ ก็เลยว่ามาอยู่ทุ่งนาล่ะก็เลยเลยเข้ามาเบิ่งอะนะว่าเป็นจังไดว่าซั่นดอกเฮ็ดฟาร์มบักอย่างใหญ่ว่าซั่น
อืม ยังบ่ทันได้เฮ็ดดีเลยเนี่ยเห็นบ่น่ะเมื่อวานนี่ก็ต่อเติม
อืมให้ว่า
เบิ่งกระท่อมน้อยยังน้ำรั่ว
เออ อืมตามมันเถาะหม้องนอนเนาะ <laughs> เอาหม้องที่สิได้เงินเฮานี่นะจะดี
เออ
<laughs> เนาะ
ยังบ่ทันได้อั่นเป็นอัน
<laughs> เออ
อันนี้เนาะว่าพื้น
เออ เอาหม้องนอนเฮานี่ล่ะเอาหม้องนอนบ่เป็นหยังเอาหม้องเอาหม้องเงินเฮานี่ล่ะนี่
อืม
ใส่แต่ตัวผู้มันนี่ตัวผู้มันตัวผู้
ตัวผู้บ่
พ่อพันธุ์
ผู้ใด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 
โอ้พี่น้องมึงตัวผู้พ่อพันธุ์มันพุ่นตัวผู้รักกันบ่เนี่ย
ตัวตัวผู้รักนี่ล่ะ
อ๋อตัวผู้รักพุ่น
อายุหนึ่งหนึ่งปี
นี่ล่ะพ่อพันธุ์นี่
หนึ่งปีสามเดือน
เนาะลูกเนาะ
บ่อ๋อ
นี่ล่ะ
เฮาเคยเปลี่ยนพ่อพันธุ์ได้บ่เนี่ย
อันบ่ทันได้เปลี่ยนแล้วเพราะว่าอันที่มันทับนี่
อืม
เป็นน้องของบางนี่ทับแล้ว อันบ่แม่นน้องเป็นคนละแม่เฮาเฮาทับแล้วเฮาขายพอมันออกไป
อ๋อคนละแม่
แล้วเฮาก็เหลือเก็บบางนี้ไว้เพราะว่ามันออก
อ๋อ แล้วตัวนี้ไว้
มันออกลูกชุดนี้แล้วเฮาก็เอาบางนี้ทับที่นี่ อืม
อ๋อเป็นล็อกเป็นล็อกเนาะอ๋อ
เออ เพราะว่าเฮาบ่ให้มันทับกันเอง
เพราะว่าเลือดมันจะชิดกันเนาะเออพี่น้องเห็นบ่
อืม มันจะเป็นเปี้ยเป็นรอยไปตัว
แม่นั่นแล้วมันจะร่างกายบ่แข็งแรงเนาะ
แม่น
นั่นเห็นบ่พี่น้อง ฟังไว้เด้อครับเมื่อมือใหม่เนาะครับเนาะเฮาก็เรียนรู้จากหลายๆฟาร์มเนาะก็มาปรับปรุงใส่ในฟาร์มเฮาเนาะ
เฮาก็เลี้ยงแบบอันนี้ล่ะบ่ผสมอันพวก
อืม อืม
อันพื้นบ้านก่อนเพราะว่าเฮายังบ่เก่งเนาะเอาเพิ่น
อืมแม่นแม่นบ่นั่นเก่งเนาะอืม
ถ้าเฮาเก่งแล้วเฮาก็ค่อยเล่นบ่พู้นล่ะเนาะเนาะ
เออบ่ร้อยไปติ
เออ
แต่ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนี่
เฮาศึกษาไปเรื่อยๆ
อืมศึกษาไปเรื่อยๆนี่เห็นบ่ อืม เฮาเข้าไปข้างในได้บ่เนี่ยครับผม
มาเข้ามา
ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งฟาร์ม
ปีนมาเลยหม้องนั้นบ่ต้องเปิดดอกเปิดมันจะรูออกปีนไปพู้นปีนหม้องเสาไม้
บ่ เออ
ขึ้นนั่นก็ได้เข้านั่นก็ได้
แรกพู้น
ตอนนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งอันคอกเพิ่นก่อนว่าเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งเนาะ บ่ฮักบ่นี่
บ่หา
เอ๊ะ เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งคอกเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องจากเลียนแบบเนาะ นี่โอ้ยพี่น้องนี่
บอกยังบ่ทันได้ ปานใดเลยยังบ่ทันสำเร็จปานใดเลย
ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้แพะเด้อครับเด้อผมว่าฟาร์มนี่แหละครับผมมาตรฐานเนาะครับเนาะแล้วเพิ่นก็เลี้ยงมาโดนแล้วก็เพิ่นก็มีความรู้เนาะ ถ้าพี่น้องซื้อไปแล้วก็พี่น้องก็สามารถ โทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะการเลี้ยงดูร้านการขายเนาะครับเนาะบอกว่าแพะมันเป็นจังไดก็มาโทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะครับเนาะเพิ่นจะบริการร้านการขายอย่างดีเลยครับผมในตรงนี้ครับผมเพราะว่าประสบการณ์เพิ่นมีหลายแล้วครับผม เพิ่นเลี้ยงปีนึงแล้วครับปีกว่าๆแล้วครับผมมันก็สามารถตอบคำถามเฮาได้เนาะ ตอบคำถามพี่น้องที่ซื้อแพะจากเพิ่นไปได้เนาะครับเนาะให้ความรู้ได้เนาะครับเนาะ บางฟาร์มเพิ่นก็เพิ่งเลี้ยงเพิ่งหยังไปหรือว่าบางคนเพิ่นก็ ความรู้ก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะบางฟาร์มมันก็มีความรู้ด้านนี้บางฟาร์มก็มีความรู้ด้านนี้เนาะแต่ว่าถ้าฟาร์มนี่มันก็เลี้ยงโดนแล้วครับผมก็คิดว่าความรู้ที่เพิ่นเลี้ยงแพะมาปีกว่าๆนี่แสดงว่าเพิ่นก็มีความรู้หลายแล้วพี่น้องเฮาก็สามารถมาเลือกซื้อแพะพวกนี้ได้ครับผมเวลาแกเกิดปัญหาอิหยังเนาะก็สามารถมาโทรมาสอบถามเพิ่นได้ว่า แพะบ่กินนมบ่หรือว่าแพะมันอ่อนเพลียหยังเราก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงโดนแล้วประสบการณ์มันอาจจะหลายแล้วครับเนาะเอาไปเบิ่งนี่เนาะเดี๋ยวพี่น้องเฮาไปเบิ่งคอกเพิ่นว่าเป็นจังไดครับผม อืมนี่คอกเพิ่นนี่ครับผมนี่บรรยากาศชุ่มชื่นดี นี่ครับผมนี่
อยากเป็นหยังดอกลูกวะลูก
อันนี้สงสัยลูกแฝดบ้างนี่น้องกระหลอดอยู่นี่
ลูกแฝดหลายตัวอยู่ข้างใต้นี่ก็แม่นใต้บันไดนี่ก็แม่น
โอ้ บอกโอ้จะลูกแฝดเลยครับผมนี่ นี่จะลูกแฝดโอ้
แฝดสามก็มี
บ่
แฝดสามบ่อยากได้ดอกขี้คร้านเลี้ยง
บ่แฝดสามมันต้องป้อนนมเนาะบางครั้งเนาะ
เออป้อนนมมาก็จับป้อนเอา
อืม ป้อนเอาเพราะว่าบางครั้งเขาก็ดูแลบ่ถึงเนาะ มันก็มีการสูญเสีย นี่ครับพี่น้องคอกเพื่อนเนาะอ๋อมันมีมุ้งนี่พ่อมันบ่นี่
มุ้งนี่ครอบลง เพราะว่าอันทำบาปมันบ่อยากให้มันยุงมันกัดมันหลาย
อ๋อ โอ้นี่พี่น้อง ตะตะคอกมาตรฐานนี่ว่าเพิ่นยังบ่ต้องมีมุ้งเนาะมุ้งคอกกันยุงกันหยังเนาะ อ๋อนี่คอกกันยุงครับผมนี่ อืม
เพราะว่ามันกินอิ่มแล้วก็ให้มันนอนหลับตัว
อ๋อให้กินอิ่มแล้วนอนหลับ
เออ มันก็อ้วนตัวเนาะคนแพ้น่ะ
อืม อ้วนอ๋อนี่ครับผม
แต่คนยังอ้วนเลย
เดี๋ยวเข้าไปข้างในเด้อครับเด้อเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องมันก่อน
<laughs>
นี่ครับ
อันนี้ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบปานืใด
อ ม เพราะนั้นสมบูรณ์แบบเฮาก็ค่อยเติมเครื่องหยังไปเนาะนี่ครับผม
อืม
นี่ ข้างใต้อ๋อข้างใต้อ๋อพื้นที่มันมันมันอันนี้เนาะมัน
พื้นมันนั่นเป็นดินทรายมันเลยเป็นชั้นอืม
เออเป็นดินทรายเนาะมันมันบ่แข็งเนาะอืม
เออมันบ่แข็งมันก็เลยนองอยู่แต่เดี๋ยวเอาพรมปูให้ได้นี่มันทันได้กวาดเลยข้างงานศพอยู่ตัว
เออมันบ่แข็งแต่ว่า อ๋อ อ๋อ นี่พี่น้อง
ผุ่นผงยาเต็มอยู่ผุ่น
บ่ยา
มีทุกรูปแบบ
โอ้เขาฉีดเองงั้นบ่
ฉีดเองถ่ายพยาธิเอง
อ๋อนั่นพี่น้องเห็นบ่
เป็นหวัดเป็นไอกรอกเองเบิด
อืม
บ่ต้องไปจ้างคนมาเฮาจ้างมาเทื่อเดียวเฮาก็ศึกษาเอา
นั่น อ๋อนั่นพี่น้อง
ยาได้ดีเฮาก็เก็บไว้
อ๋อ
ยาได้ฉีดเข้าไปปั๊บ พอฉีดไปแล้ว มันนั่นแผลเฮามันดีขึ้นเฮาก็เก็บไว้เออ
อ๋อ
ถ้าว่ามันบ่ดีเฮาก็ควงทิ้งอืม
อ๋อ อ่าก็ลองถามดูว่าถ้าสามารถถ้ายาถ้า ลูกค้าแล้วผู้สนใจอยากได้มาซื้อฟาร์มนี่เนาะเราสามารถแนะนำลูกค้าได้บ่หลังการขายครับการบริการนะ
เฮาก็ต้องดูแลเขาแล้วเนาะหลังการขายถ้าเฮาบ่ดูแลเขาก็ซ้ำเฮาปล่อยเขาทิ้งตัวแม่นบ่ล่ะเออ
อ๋อนั่นเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ลูกครับผมลูกค้ามั่นใจได้เลยครับผมอืม
เออ ว่าเออ เก็บท้องปากเปื่อยปากแฉะเฮาก็ต้องเบิ่งให้เขาอืม
นั่นเห็นบ่ลูกค้าครับผมอืม
บ่แม่นว่าเฮาอยากได้แต่เงินเขาเด้เออ
นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ขายแล้วเฮาก็ต้องดูแลเขาพร้อมจั่งซี้นะเออแม่นแม่นแม่น
ครับดูแลหลังหลังการขายเนาะสามารถให้คำแนะนำได้เนาะนั่นพี่น้อง
เออเขาจะได้ติดใจเฮาเด้บ่แม่นว่าเอออยากได้เงินเขาแล้วก็ทิ้งเขาเลยแม่นบ่อืม
ครับนั่นเห็นบ่ แม่นพี่น้อง มั่นใจเลยพี่น้องฟาร์มนี่เพราะว่าเพิ่นขายแล้วมันก็สามารถแนะนำได้ว่าแพะเป็นจังไดเก็บเป็นจังไดเพิ่นสามารถให้คำแนะนำได้เลยว่ายาตัวใดตัวใดดีบ่ดีเพิ่นสามารถบอกได้เนาะอืมแสดงว่าเพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นมีความรู้
แม่น อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
แม่น
มาตรฐานครับผมมั่นใจพี่น้องฟาร์มนี่เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งข้างในก่อนครับผมไป
ขึ้นไปเลย
ครับผมมีเบิ่งเนี่ยเออมีสั่นขึ้นบันไดมีเนาะอ๋ออันนี้เฮาเฮาใส่ไม้เนาะ
แต่แม่อยู่ค่าเอา
อ๋อใส่ไม้ยูคาปูเนาะ
เออ อันนี้ก็อยู่ค่าคือกันจ้างเขาเลื่อยเนี่ยเขามาปูพื้นให้มัน
อ๋อไม้ยูคาปูพื้นอ๋อ
เออ
อันนี้ก็ดีเจ้าพี่น้อง
อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนี่
อืม
ต้องทำความสะอาดแทบทุกมื้อพุ่นดิว่าพื้นน่ะต้องกวาด
บ่อ๋อทำความสะอาดเพิ่นเนาะ
เออ
เออมันก็สิดีสะอาดดีด้วยล่ะโอ้ถ้าสะอาดดีก็การเก็บเป็นก็บ่ค่อยมีเนาะอืมเพราะว่ามันสะอาดดีพี่น้องเห็นบ่นี่เออโอ้ยก็สิได้ได้ความรู้ขนาดนี้เทื่อสิศึกษามาขนาดนี้เทื่อจะมีความรู้ขนาดนี้แสดงว่าเพิ่นก็เฮ็ดมาหลายอย่างอะเนาะ
แม่น ชอบเนาะ
เออสอบต้องมีใจรักพร้อมเนาะ
แม่นต้องมีใจรักเขาพร้อมเดะ
อ๋อ นี่ครับผมต้องมีใจรักพร้อมพี่น้องถ้าเฮาสิเลี้ยงหยังเนาะสิเฮ็ดอิหยังเฮาต้องมีใจรักพร้อม
บ่แม่นว่าสิอยากได้แต่เงินจากเขาเดะ เราก็ต้องรักเขาพร้อมเดะว่าพื้น
แม่น แม่ต้องรักเขาพร้อมเนาะบางตัวก็บ่อยากขายว่าติ <laughs> เพราะมันรัก
ตอนนี้เราเลี้ยงเขาแล้ว ต่อไปเขาก็จะเลี้ยงเราล่ะ
เออ แม่นเออเออเว้าถูกเว้าถูกครับผมเฮาเลี้ยงเขาแล้วเขาก็มาเลี้ยงเฮาว่าติอืมถูกต้องครับผม
ถูกต้องอืม อืม
คือจั่งบ่แม่นคือจั่งหมูหมาที่เราเลี้ยงไปแล้วก็เขาบ่ได้เลี้ยงเราว่าติ <laughs> หมูหมาเนาะ
โอ๊ยแต่วังอยู่บ้านนั่นปากเปื่อย
<chuckles>
แผลปากเปื่อยคางบวม
อ๋อ อ๋อ
มันกินยา อั่น ยาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าปล่อยไปลง อู้ นึกว่าแต่แพะจะตายยกคอก
อืม
กลับเอาอยู่อะ ก็เลยว่า อู้
อืมอืม
ว่าเจ๊งก็คราวนี้ล่ะเด้อว่ะ
อ๋อมันไปกินหญ้าที่เขาฉีดไว้แม่นบ่อ๋อ
มันอืมไปกินหญ้าเหลืองแล้ว เอ้า แปลงหญ้าแปลงนี้คือเหลืองว่าซั้น เฮ็ดจนแพะเซา
อ๋อ อืม
จนบ่ตายจักตัว
นั่นเห็นบ่พี่น้องครับผม
ก็ว่าอั่น
อืม
เข้าท่าอยู่ว่ะ
อืมขอท่าอยู่แสดงว่าเราก็มาถูกทางแล้วเนาะ
แพะท้องเนาะ อืดไข่อึงลึง โอ้ว่ะ
อ๋อถ้าถ้าบางคนนี่เอาบ่ทันก็ตายเดะเออแม่นถ้าคนบ่ทันตายเด้พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่ล่ะความรู้ที่เพิ่นสะสมไว้ตั้งแต่ปีกว่าๆเนาะเพิ่นก็สะสมไว้ก็
ตายถูกต้อง มัน มันมันรู้ต่างฟาร์มกันเนาะว่าพื้น
ครับ
เราก็ศึกษาจากเขานี่ล่ะอืม
อืมแม่นครับผมตั้งฟาร์มก็รู้หม้องนั้นหม้องนี้เนาะเราก็ศึกษาจากเขาไปเนาะ
อืม แล้วแพะเราเป็นจั่งใด เราก็ศึกษาเอาจากแพะพร้อม
ครับผมแม่นศึกษาจากแพะพร้อมไปเราจั่งไปลงไปข้างล่างหั้นนี่เห็นบ่พี่น้องมาตรฐานครับการดูแลการรักษาการหยังก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้เพราะว่าเพิ่นสิคิดว่าเพิ่นก็มีความรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงมาโดนแล้วปีกว่าแล้วครับผมการรักษาการเพราะว่าเพิ่นฉีดยาเองครับผมเพิ่นบ่ต้องพึ่งยาครับผมเพิ่นบ่ต้องพึ่งหมอ
ฉีดยาเอง
บางคนก็เฮ็ดเลี้ยงแต่แพะเป็นแต่ว่าบ่ได้ฉีดยาจักเทื่อว่าติให้แต่หมอฉีด
แม่นถ่ายพยาธิก็ต้องถ่ายให้เขาเดะ
ครับให้แต่หมอฉีดพอหมอฉีดปุ๊บก็ต้นทุนเขาก็สูงแม่นบ่
แม่น
อาล่ะครับผมอันนี้เพิ่นเฮ็ดเองหมดทุกอย่างเลยครับผมนี่ครับผมเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมีตัวขายให้พี่น้องบ่ล่ะ
ก็
ลองเบิ่งดูหา
ถ้าว่ามาเบิ่งถูกใจก็มาอันนี้เอาตั่วมาตกลงกันเอาตั่วเออ
เอาตกองค์ไอ้เออตัวใดตัวใด
มาเบิ่งเอาเราอย่าไปซื้อในโทรศัพท์เลย
แม่นหั่นล่ะ
ถ้าเราถ่ายจั่งซี้ถือว่าแพะอ้วนสมบูรณ์เรามาเบิ่งด้วยตาของเราเอง
แม่นเขามาเบิ่งเอาอ๋อเบิ่งเอาแต่ว่า
ถูกใจก็เลือกเอาจั่งซี้
อ๋อสามารถขายได้เนาะ
เพราะว่าเคยซื้อจากโทรศัพท์แล้วมันมันมันบ่โอเคนะ
เออ ครับบางตัวเขาก็เฮ็ดให้ใหญ่ให้น้อยได้เห็นบ่อืมอืม
อืม ถูกถูกถูก พอมาถึงเราแล้วขอลอแคแลอยู่
แม่นก็มาก็บ่บ่บ่เข้าท่าว่าดีเนาะอืมครับผม
อืม แม่นแม่นเรามาเบิ่งด้วยตาเราเอง
แต่ว่าถ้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 าเราเบิ่งแล้วเราชอบเราก็ต้องซื้อไปแม่นบ่อืม
ถูกอืมเราบ่ชอบเราก็บ่ซื้อตั่ว
แม่นครับผมนี่ล่ะครับผมเพราะว่าบางครั้งก็โทรศัพท์มันก็บ่แน่นอน <laughs> บ่แน่นอนก็ถ่ายไปจั่งซั้นล่ะว่าติแต่ว่าแต่ว่าพี่น้องมาก็สามารถมาซื้อได้
อืม แม่นบ่แน่นอนดอก อืม อืมมาศึกษาเอาโลด
เออมาศึกษาเอาแต่ตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่
แม่น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นตัวใดตัวใดเนาะอืมถ้าพี่น้องอยากได้ก็มาเบิ่งเอาถ้ามักว่าถ้ามักปุ๊บถ้าเราขายให้ได้ก็ขายเนาะเออนี่ล่ะครับผมเราจะได้ลงในช่องไว้ว่าเออสามารถขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะขายในลงในช่องไว้อะพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามมันเอาจะให้ให้เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งครับผมแต่ว่ามีแต่ตัวงามว่ะครับผมบ่มีลูกคุณบ่ครับเนี่ย
อืม แม่น อืม อืม จ้ะ ลูกขุนนั่นยังบ่ทันได้ขึ้นขุนเลยยังได้เดือนกว่าๆหนึ่งเนาะเออ
เออ อ๋อเดี๋ยวนี้ก็กลัวนึงก็ได้ <laughs> ลูกขุนยังบ่ทันมีเนาะ <laughs> เออแพะน้อยมันหลายเนาะ
แพ้น้อยหลาย
อืมแพะน้อยหลายเป็นบรรยากาศพี่น้อง
สองเดือนหนึ่ง
อืมสองเดือนหนึ่งพี่น้อง
สูงสุดสองเดือน
ครับผมโอ้กำลังต่อต่อมาอีกบ่เนี่ย
ต่อออกมาอีกอืม
อ๋อต่อมาอีกขยายมาอีกเนาะ
ขยายออกอีกตัวให้มันนั่นทำบาปมันมันอยู่ตากแดดหลาย
อืมอยู่ตากแดดเนาะเออแม่นเหรอเออก็ทาไปเอามาคันนี้มาให้เบอร์โทรพี่น้องแน่มาคันนี้หาพี่น้องสนใจอยากได้แพะมาให้เบอร์โทรพี่น้องแน่เอาเอายืมมองแพะหลายๆนี่ละมันจะได้งามอืม
เบอร์โทรบ่
อ่าครับผม
ศูนย์แปดสอง
เดี๋ยวนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดเบอร์โทรนะ
ศูนย์แปดสอง
ที่จะบอกงามอะไรเนี่ยเออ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 นี่อ่ะเบอร์โทรเนี่ยนะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสามสี่
สองสามสี่
เจ็ดสี่หนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งแปดเนาะ
จ้ะ
ซื้อหยังครับผมเจ้าของฟาร์ม
ซื้อซื้อดี
ซื้อดีเนาะ
จ้ะ
ซื้อดีเนาะตั้งอยู่ไสนี่บอกพี่น้องแน่นี่
ตั้งอยู่ทางทางไปได้เหรอพ้องฮะ
<laughs> ทางระบอบ่แม่นบ่
เนี่ยทางทางมาละเบาะอันทางมาละเบาะเออ
ทางมาจากระบอ ครับผมมองมองข้าง
คลองน้ำเส้นละเบาะ
คลองน้ำ
เลี้ยวคลองเขื่อนประบงบ่
ของเขื่อนพระโป่งเนาะครับผมกับพี่น้องก็อยากได้อยู่แถวนี้หรือว่าจะอยากได้แพะก็มาเลาะเบิ่งได้ครับผมเนาะโทรมาสอบถามมาได้เนาะครับเนาะ
อ่า อืมโทรมาก่อนก็ได้อืม
โทรมาก่อนก็ได้เนาะครับเนาะอ่าก็ขอฝากไว้ด้วยครับเด้อฟาร์มอีกฟาร์มนึงเนาะฟาร์มฟาร์มฟาร์มไม่ดีเนาะฟาร์มไม่ดีก็มาให้เบอร์โทรไว้เพิ่นก็เลี้ยงมาปีนึงดอกครับพี่น้องถ้าพี่น้องมาซื้อแพะนี่มันก็มีบริการหลังการขายเนาะสามารถแนะนำการฉีดยาการหยังได้เนาะการรักษาได้นะครับผมก็คิดว่าเฮาก็บ่ต้องไปจ้างหมอมาฉีดเนาะแต่เฮาให้เป็นคำเงินเฮาก็ฉีดเป็นฮะนี่ครับผมก็ฝากไปด้วยครับเด้อฟาร์มนี่เนาะครับเนาะ
อืมแม่นแม่นแม่น
อ่ะฝากไว้แน่อะไรบางแต่ว่าแพะผมว่าท่านมีน้องแพะน้อยเนาะ
บ่ทันมีเลย
อ่าแพะน้อยว่าถ้ามีพี่น้องเนาะครับเนาะก็ฝากไปซ้ำนี้
อันนั้นก็สองเดือนเลยเห็นบ่อุ้มอยู่น่ะ
เอออันนั้นก็สองเดือนแล้วโอ้สองเดือนตัวใหญ่
ใครเพิ่นเบิ่งแหน่
มองดูทุกคน
สองเดือน
สองเดือนตัวใหญ่แท้ล่ะ
เออสองเดือน
โอ้บักผูวะเนี่ย
ผู้
อ๋อบักผูนี่สองเดือนบ่เนี่ย
สองเดือน
อ๋อบ่เฮ็ดเป็นบ่อพันธุ์บ่เนี่ย
อ่าบ่แล้วลูกมันต้น
ขาคือยังไม่ใหญ่แท้
ใหญ่
โอ้สองเดือน
สองเดือน
นี่สองเดือนพี่น้อง ถ้าขายเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ที่นอนนี่เนาะ
ได้ได้ได้
อ๋อจะไปตัวนี้จะจะไปขายเป็นแพะขุนเนาะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะ
บ่ แล้ว
เอามันงามดิเนี่ย
แม่นแม่น
ถ้าพ่อพันธุ์อีก
คอคอสีขาวคอแดง แม่
อ๋อ
ขาวคอแดง ลูกออกมาแดงเบิดทุกตัว
อ๋อ
มันก็มีตัวงามตัวบ่งามอะเนาะค่ะกัน
อ๋อ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนี่ย
อืมได้แม่น
เขาเขาเลี้ยงไงเขาเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนี่ยเนี่ยมันนะฮักนะโอ้ยสองเดือนเฮ้ยมันงามเลยว่ะเฮ้ยสองเดือนโอ้น่าฮักตัวนี้ตัวนี้ได้เลยพี่น้อง
สองเดือนเด่น <laughs> อืม
อีกจักสามสี่เดือนก็พับได้แล้วเนาะ
อืมแม่น
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับผมนี่นี่นะเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับผมนี่ละพี่น้องเขามาเลี้ยงเสร็จแล้วครับผมขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆหรือว่าดูงามๆลักษณะมันยืนนี่ครับผมนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับผมอ่าถ้าเขาบ่อยากซื้อพ่อตัวใหญ่เนาะเขามาซื้อตัวน้อยไปเลี้ยงเอาเนาะจักสองสามเดือนมันก็ทับได้แล้วสี่เดือนก็สามารถทับได้แล้วครับผมนี่
อืม แม่น อืม
คุณเห็ดพอพันธุ์
เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับผมนี่พ่อพันธุ์ได้จ้ะนี่ขามันใหญ่ดีโต่งดีเห็นบ่ยืนงามนี่ ตัวน้อยตัวน้อยสองสามตัวครับผม นี่ละพี่น้องบรรยากาศเนาะครับเนาะกับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ด้วยครับเด้อคลิปหน้าเราเจอกันไหมเนาะครับเนาะโอกาสนี้เราเจอกันไหมพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม